ไหน
งานสีงานซึ่ง
งานหยัง
ทำงานทั้งกลางวันทั้งกลางคืนครับ รับงานรับจ็อบด้วยกลางคืนอ่ะ
<laughs>
เราเจ้าหยัง
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ
รับจ็อบคืนละห้าร้อย
เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์เสี่ยบอยว่า
บ้านบ้านอยู่ไส
นะ
บ้านอยู่ไส
อยู่ไหนก็มีบ้านครับ มีบ้านทุกที่ครับผม ทุกหมู่บ้านครับบ้านผม
สาย
เสี่ยบอย
หมดแหละ
สายสิบสองมีไหม
ร้อยเมีย
สายสองไม่มีครับ
สองเหนือนี่
ไม่มีครับ
เฮ้ยเขาเปิดด่านแล้ว
ไม่เปิดครับ
เปิดแล้ว
ร้านค้าไม่เปิด
เสี่ยบอยนี่แน่นอนนะครับนี่ไปที่ไหนมีบ้านที่นั่น ไม่ธรรมดานะครับ
แม่นอยู่นี่จักหน่อยก็จะมีบ้านอยู่นี่ละ
มี
เว้ยบ่เยี่ยม
จักหลังใดดอกเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับ
<laughs>
จักหลังใดก็บ่ฮู้เด้อ
อันนี้ อีกอีกจักหน่อยก็หายบ่อย
อืม อันตราย <laughs> เสี่ยบอยนี่อันตรายมาก
ไปหาตัดเลยแล้วโอ้ยกำลังจะตั้งแต่ขาดน้ำมันอยู่
ตัวอันตราย เออ
อืม
นั่นเด้อ
เนี่ย
เติมน้ำมันตั้งพันหนึ่งมาดิ
อืม โอ้ยมือหนึงเจ้าเล่นได้หลายเที่ยวอีน้องเจ้าจวดมาเนี่ย
ตั้งแต่เด็กขาดน้ำมันตั้งแต่เด็กหาเที่ยว
หาเที่ยว พูดเร็วอยู่เลย
โอ้หาเที่ยวเที่ยวละร้อยกว่าแล้วเนาะอยู่ได้แล้ว
เที่ยวละยี่สิบ
ยาว
เติมน้ำมันหาร้อยเนาะ
อืม
ตอนไหนทำเอนี่
ฮะ
เห็นเห็ดเงินหาเงินเห็ดแองแต่
เฮ็ด เงินเต็มเป๋าเนี่ย
สองเดือน
เงินเต็มเป๋าเนี่ย
โอ้เงินเต็มกระเป๋าครับเสี่ยบอย
แต่ผมมีเวลาว่างไปเฮ็ด
เบิกเงินดอกแก
เสี่ยบอย
บ่
วะ
ว่าเงินเต็มกระเป๋าเลยเอามา
เบิกเบิกอหย่าง
บ่เบิก
ยืมหน่อยได้ไหม
ฮะ
บ่เบิกอ่ะ
เบิกอหย่าง
เฮ็ดเองเลย บ่เบิกเงินเต็มเป๋า
เฮ็ดแล้วก็เอาบินให้เราแล้วก็แล้วตัว
เอ๋
แล้วแล้วอืม
<laughs> จ่ายมาลูกพี่
เออ ไม่เบิกอหย่าง เบิกก็ค่อยเสียเฮ็ดดิเนาะ
อืม
นั่นวะแม่
ครับ เอาลุยกันต่อครับเสี่ยหมู บอกว่าเครื่องร้อนนะครับ
เอาเลย
ขอพักเครื่องแป๊บหนึ่ง
เด็กมาเด็ก เด็กมาจะมาซื้อ
ก็จะเป็นเครื่องไม่ใช่เครื่องแมคโครนะครับเป็นเครื่องหกล้อนะเอามาเปลี่ยน บนแข้งแล้วก็ทำกาวนาแข็งนะครับเป็นปั๊ม
เออมือนี้ข่อยว่างมือนี้ข่อยว่างมา
กาวนาแข็ง
ข่อยมาเลยบินมาอย่างเร็วเลย
ทำงานก็จะมีอาการร้อน
เอาที่ละ
อัดน้ำมันเยอะไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าควันเยอะมากเลย อัดน้ำมันเร่งไฟเยอะนี่ทำให้เครื่องร้อนได้นะครับ เอาลุยกันต่อครับ
มันได้กินแซ่บ หอมซูซ่า ตัดเลยพอ คลิปใดคลิปใดก็พี่เจ้าโอ้ถอดอู้ชูอยู่ บ่ได้กลับบ้านจักเทื่อเว้ย
เดี๋ยวจะค้นหาเลยก็ไป
โอ้ยคนขาย
ไว้ก่อนเนี่ย
โอ้นั่นหยังคนมันก็เป็นของแซ่บนะเนาะ
มีอะไร
เออ เครื่องไม่เขาก็เป็นจังซี่วะ คือเสียงการวะ ถึงเป้าอ่ะ
เสียงว่าว
ใหญ่มากดิใหญ่มาก ก็เป็นโคตรเนาะ แมลงวันตอมแมลงวันตอมแมลงวันนี่ แมลงวันหัวเขียวนี่หูดีได้นี่ เห็นโคตรมาได้หรอกเห็นโคตรนี่เข้าไปป้าเลยเด้
จ่อยเนาะ ตาหนูว่า เรื่องนากันเด้อเดินทางเลยเด้อ เดินทางเลยเด้อ ผมแม่ต้นนากันนะ โอ้ย
โอ้โห
อ่าครับแรงครับแรง
โอ้โห
ขาแรงเมืองสุรินทร์
พอจะคาดหนาออกเราล้อเลยว่ะ
รอครับว่ะรอรออีกเออมัน
เนาะ ใช่คาดหนาที่กี่บ่รอว่ะ
รอรอรอ
ถอดคาดหนาออกแล้วโชว์เลดรอเลยว่ะ โอ้ย เยี่ยม ลงนะมึงเจ้าสามหกศูนย์มาแล้วมึง โอ้ไฟถ่ายกับโบเหลือจะขางเลย โถกับพ่อย่าง
โอ้แน่นอนมากครับคันนี้
มีเด็กหน้ารถไปเปิดบ้าง
อืม
เราแรงแค่ไหน เปิดดูยัง
เปิดดูแล้ว
มีเด็กหน้ารถนะ เขามีเด็ก
เขาไม่เหมือนตัวเองหรอก
ผมน่ะไม่มีเด็กผมมีแต่ผมพาแต่คนแก่
<laughs> นี่ครับไฟท้ายไม่มีนะครับไฟเลี้ยวไฟท้ายไม่มี โล้นเลยครับ
แต่ดิ
ตามนี้เลย
สามมือแล้ววะเนี่ย
โอ้ รถไมโครจวดขนาดนี้สองมือเราเป็นแล้ว เอาเบาสูตรมาบอก
ก็
เปิดน้ำลงอย่างเดียว
ตักน้ำขายพร้อมเลย หายากครับ
เสียงวาล์วดังมากครับ แป๊ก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  ว้า
ไอ้ตรงพี่เหยียบนะเหยียบนะ โอ้ เราอยู่เรื่องรถ
โอ้เสียงท่อน่ากลัวมากครับ โอ้ โอ้แรงแรงแรง
จะแรงกันหน้ากันตาแล้วเลย
เดี๋ยวบอยคันนี้กับคันเหลืองอันไหนแรงกว่ากันนี่
ครับ
ไอ้บักนาวกับคันนี้คันไหนแรงกว่า
สู้ก๊อปปี้ไม่ได้ครับ
นี่
ครับ
อยู่กับคนขับหรือเปล่า
ว่าเห็น ไอ้คันเหลืองนี่ตัวปากหนาแบบ
อืม อยู่กับคนขับหรือเปล่า
อืม ผมขับรถผมไม่แรงครับ
อ๋อไม่แรงใช่ไหม
ผมเพิ่งหัดขับรถเองวันสองวันนี่
<laughs> อยู่กับคนขับคนขับไม่แรงเนาะ
ผมหัดขับรถ
ปกติไอ้บักเจ้าบักนาวนี่แรงจะตาย
ผมเพิ่งหัดขับรถวันสองวันเอง
อืม
ไอ้ยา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 เฮ้ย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 
ขึ้นกระเด็กราชภัฏเลย
เสี่ยบอย พอจะเป็นนี่กระจกนี่ไปหลายบานเหมือนกันนะครับเสี่ยบอยนี่ <laughs> มาแรกๆนี่ดราม่ากันนะครับเต็มเลย เดี๋ยวนี้เก่งแล้วครับเดี๋ยวนี้ คันนี้นี่หาซื้อเครื่องดีๆมาวางนะครับเครื่องเหมือนของปาตุงนะครับจบเลยครับคันนี้ เนี่ยครับระบบก็เร็วนะครับ จวดจ้าดอยู่ ซื้อเครื่องเก่านอกมาวางนี่ จบครับ มันต้องมีแอร์โอ้เสียงอะไรเนาะ อ่ะน้องบักนาว น้องบักนาวนี่ไม่ต้องมีไม่ต้องมีแอร์นะครับปิดกระจกขับได้ทั้งวันเลย <laughs> บักนาวสายจวด ทีมงานโทรหนึ่งไม่มีงานนะครับ ตอนนี้ไม่มีงานบินนะครับทำงานโคกหนองนาอยู่ครับ รถดำก็เลยได้มาวิ่ง กับทีมงานโชคลดานะครับ ช่วงนี้ทัวร์หนึ่งนี่จะทำแต่งานชั่วโมงนะครับ งานบินไม่ได้ลงนะครับ เป็นงานชั่วโมง เจ้าวาเลนไทน์ก็ทำชั่วโมงให้จานโอทำชั่วโมง ส่วนใน ส้มลายก็ลงโคกหนองนานะครับ แต่อยู่ไกลครับไม่ได้ไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อยู่ไกลอยู่กระสังครับ เออ ลั่นครับ อ่า โอ้สับสองแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ